แล้วอะไรดี
โอเคครับ น้อง
งานทั่วไปเมื่อวานล่อไปกี่เม็ด
เอาเต็มๆนี่คือประมาณ3 เม็ดนี่นะครับ
คาเฟ่สวัสดีครับ แล้วอะไรดี
เอา ทางนี่วะ ทางไม่ทาง เอา เฮ็ดปวดคอปวดแนวไอ้จิกะเอ้ยโอ้ยเจ็บจริง ทางเข้าไปพวกกินทางมาว่าไง อันนี้ต้อง อย่างนี้ ใครไปหัวก็คือว่าแบบว่าดีด้วย
ขวดแตกพังมันเข้าข้างในเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
หลอนยาไหม
ใช่ค่ะ หลอนยาค่ะ
อ๋อ ก็คือมันถอดเสื้อเข้ามาอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ เห็นคนเดินเข้ามานึกว่าเป็นคนงานหรือพวกที่แบบทำงานเพิ่งเสร็จเดินเข้ามาค่ะ ก็เลย เดินเข้าไปข้างในรอรับออเดอร์ แล้วทีเนี้ยเหมือนเป็น feel ว่า สักพักเขาก็เริ่มพูดคนเดียว แล้วก็เริ่มแบบเดินเข้ามา
อืม
ข้างในไอ้พวกหนู แล้วทีเนี้ยเขาก็เปิดตู้แล้วก็เอาพวกเครื่องดื่มอะไรออกมาโยนหรือว่าแตก
ทิ้ง
ทิ้งโยนทิ้งเลยค่ะ เพื่อนหนูก็ห้ามแล้วเพื่อนผู้ชายก็เหมือนโดนตบไป แล้วก็แบบ
ทำร้ายร่างกายด้วย
ทำร้ายร่างกายค่ะแล้วก็เขาก็ตบเพื่อนหนูไปสักพัก พวกหนูคิดว่าแบบสถานการณ์ไม่ค่อยดี
ไม่ดีละ
ก็เลยพากันออกมาข้างนอกก่อน เหมือนเมายาแล้วก็ไปเปิดเบียร์กินในครัว แล้วก็
ไปเปิดเบียร์กินด้วย
ใช่ค่ะไปหาอะไรกินในครัว ก็ตกใจก็นิดหน่อยค่ะ เพราะว่า ก็เพิ่งเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ต้อไปกี่เม็ด
เอาเต็มๆนี่คือประมาณ3 เม็ดนี่นะครับ
ประมาณ3 เม็ด
ครับผมว่าอันนี้
3ถึง 5 เม็ด
ก็สิมาหาเม็ดเอาเต็มๆกันมันก็อีกประมาณ3 เม็ดเพราะมันเล่นมันใหม่นะครับ
บ่
ครับผม
แล้ววันนี้ก็เกิดอาการหลอนบ่
นั่นแหละครับ
หลอนบ้างใช่ไหม
ครับผม
แล้วทีนี้หลอนไปเข้าไปกินอะไรเบียร์เขา
ยางไม่ได้สมบูรณ์แต่ว่ามันอันนั้นมันไอ้ มันฮ้อนมาหาไปหาน้อง
อ่า
บ้านนี้ รถต้องสิหมดน้ำมัน
เออ
มันเหลืออยู่น้อยเดียวขันผมขี่มาผมยันบ่ฮอดผมยันบ่ฮอดอยู่หม่องไอ้นั่นน้องก็บ่มีเงินน้องมีร้อยเดียวก็เลยบ่ เลยเกรงใจเขาก็เลยบ่ยืมเขาก็เลยตัดสินใจย่างมาดีกว่าวะ
เออ
ก็ย่างมาเลยครับคอยย่างมาต้องมีแห้งมานำครับ
รู้ว่ามีใครมาสั่งให้ทำอะไรไหม
บ่ครับมาผู้เดียวครับ
ไม่มีคนสั่งในสมองไหม มีพระเจ้าสั่งหรือว่าวิญญาณอะไรสั่งไหม
มันขึ้นซื่อๆนี่
มันขึ้นมาเฉยเลยเหรอ
ครับ
โอ้โห
มันคือเดี๋ยวย่างมามันเงียมันห่อนจริงๆไหม
บ้า
ครับแล้วก็เลยย่างไปครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ